สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงทงลงทายอีกแล้วเด้อจ้าเออเขียว เขาออกท่วง ออกเขาออกห่วง เขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าไปพี่น้องลุยตาทองสิพาไป ย่ามรอบย่ามหลุมคือเก่าเลยจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ มาพี่น้องมา
มา
ตาทองครับลุงสิป้าพยาสิมันบ่
มันนี่สิมานมาเนาะพี่น้อง สิมานอีกมาเนาะไปเขาไปหลุนเลยจ้าเด้อ เขามาเป็นกำลังใจให้ตาเนี่ยเด้อจ้ากับยายเด้อจ้า ช่วงนี้ยายก็ บ่ค่อยได้ยินเสียงยายเนาะ พอยายพัก ให้อยู่ในกับเฮือนไปไหนบ่ได้ไปลุยเลยพี่น้อง ไก่หอดแล้วพี่น้อง ไปลุนเลยสิมานมาเนาะ โอ้ยนั่นดิตาทองกำลังลุนแล้ว ตาทองจังไหน
ห้อยป่าให้ห้อยกระปูเนาะพี่น้อง
ไอ้หอยฟางหอยกระปูเนาะพี่น้องมันเปิดรุ่นเลย
เป็นห้อยอยู่พี่น้อง
นี่ดิเป็นหอยอยู่เพิ่นนะ ปอดหอยมาอย่างหลายรุ่นเลยพี่น้อง ปอ
โอ
ดหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่มันนี่
้ มัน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 
หมานหมาน อือ
มาจับเลยเหรอพี่น้องมา
เจ๊ คือสีเผาเนาะทุกมือกับพระท่านใส่
ถุงมือบ่ต้องใส่ดอก หลุมดินบ่เคยใส่ถุงมือ
อืม ถ้าทองเตรียมถุงมือมาอยู่ได้อจ้าเด้อ
แน่อย่าสะบัดแน่ โอ้ยเนาะ ลมบ่ตีงบ่มื้อนี้
อืม มา
ลมบ่ค่อยแห้งปานใด
เลยพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ
ที่จะใส่ล่างดินพี่น้อง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิเต้นออก ไป
อืม
ลุยต่อ
หลังดังนี่คือสิบ่ขึ้นบ่
บรรยากาศพี่น้อง แต่ทองมึงหลอบอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นบ่
ขึ้นมาเนาะ เห็นมั้ จักโต
โอ้ยปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง
อ๋อปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง หรือเอียน
ที่ออกแล้วเด้อพี่น้องที่
อืมเดี๋ยวออกก่อนตาทองวะ
เฮ้ย น่ะ
อืม นั่นเสียงปลาบ่อนอยู่เด้
เสียงปลาขาดสลิงบ่
แมน
บ่ได้เฮ็ด งานนี้นี่
ช่วงนี้ก็ย่ำรอบย่ำหลุมเด้อจ้าเด้อ ไปเขาโคเขาปลา แถวบ้านปลาก็น้อยๆคนก็หลายคือกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็เหลือมไหวแน่น่ะเนาะพี่น้อง ว่าลูกสาวก็ต้อง เตรียมหาขายรอเลขขายลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อ ไป ซอย ยาย บ่ถึงยายเนาะจ้าเนาะ พ่อยายหายดีเราก็สิมาคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ฟังเสียงลูกสาวไปก่อน ไปลุย พี่น้อง แดดกับท่านออก เออ เห็นตาท้องพอ หอดอีกแล้ว
ได้ยินเสียงจุกจากจุกจาก
จุกจากจุกจากเลยนะ
คือมันมิดเนี่ย
อ๋อ หนึ่งสองสาม เอ
โอ
อนี่
้
หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
สองตัวพี่น้องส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 ามตัวโอ้ยสองสามตัวโอ้ยหมด
นี่สองตัว เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยว หมดเดี๋ยวพ่อกินอยู่ นี่เปิดประมาณตั้ง เอาเท
ปลาสไลด์กู
ยังปลาสลิด หรือปลาไหลหรือปลาเอียนวะ อืม นาน พอฉันออกได้จ้า นานละ
โอ้ยหมดเว้ย
อืมคือเก่า
เปิดไว้เลยเหรอพี่น้องอื้อ
นี่ ปิดไว้คือเก่า มันก็สิบืนมาจากนี้นะจ้าเด้อโอ้บืนมามันก็เข้าหลอบปึ๊บพื้นว่ะ
เขาหูบุ๊บเลย
ปูนตาทองเทอีกละ
เขาหูบุ๊บเลยล่ะพี่น้อง
เขาหูมืบเลยแหละ
ล่างน้ำ
นี่
เนี่ย
เออนี่
ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นานได้พ่อ
พ่อมัน
แกงพ่อออมน่ะหมานคือเก่า
พ่อมันอยู่
ไปตาทองลุยต่อ อ่ะยัง มันหลุนตัวนี้เลย ไห
จากห้อยอันใดต่อห้อยอันใดห้อยหนู
นะเอาลองเปิดเปิดบ้าง เปิดบ้างกัน
นี่สิเปิดดอก
เออ
ปาด
ไหปาดเร็วเถอะ
กระเบื้อง
ปาดพี่น้อง ปาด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 อีกแล้ว ปาด สุดยอดสุดยอดพี่น้องโอ้มึงติล่ะมันดิ่นเต็มเอเล่เลยพี่น้องปาด ปาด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 
ละแอะละแอะ
แต่ทองเตรียมใส่ถุงมือแล้ววันนี้ ปาดหุ่นปึ๊บ นี่ เปิดพะมังกังเห็นบ่เต็มเต็ม เอเล่ไม่ออกปึ๊บหุ่นดิ นี่
ป้าคนละรุ่น
คือว่าคนละรุ่นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
มีรุ่นหนึ่งนี่โนรุ่นหนึ่งได้พี่น้อง
<laughs>
เอ้ย
นี่ โอ้
เออ
ยยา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  ยายาหึงบ่ทันได้จดทะเบียนอยู่ <laughs> ยาล่ะ ปาดอีหลีพี่น้องหลายอีหลีพี่น้อง
ห่วย
ปาดปาดปาด
อี
อือ ตาทองก็จับยาก
กำ กำ
โอ้ยตาทอง จับประท่านเมืดอยู่
อุ้ยโดนเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยอ่ะ
ก็ของมันมีเขาเนาะพี่น้อง
เขา มีเงียงเนาะ
อืมเขามีเขาตัวนี้
เขามีเขา เบิ่งที่ละพี่น้อง ตู้หลายใส่ใส่หน่อยใส่ใหญ่ใส่บิ๊กใส่จกเออ
ก็ยังว่าหลายรุ่นพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย มือข้างนี่กำบ่ถนัดบ่
อืม อืม ครั้งนี้ขึ้นหลายกลัว
เพราะว่าเขามันหลาย
อืมครั้งนี้ขึ้นน้อยกลัวเพิ่นว่า
ห้อยกบใหญ่ก็มี
อืมห้อยกบใหญ่ก็มี อืม โอ้เก็บมาท่านเมดอยู่นะตาทอง
โจมเทื่อละสามกับบ่หมด
มือ
มื้อนี้รั่วๆไปเลยพี่น้องอีกแล้ว
โอ้โห หมานอีกแล้วพี่น้อง เออ
ขันใหญ่เล่ามาได้เล่าอื่นแต่พี่น้องได้มา
อืมให้มาจับสวย
มาจับซอย
ลูกสาวก็เอิ่นคือกันมาเอา มาเอาในตากับยายเด้อจ้าเด้อนี่เนาะพี่น้อง
แน่
มาจับมาเอาในยายกับตาเลยเอาไปแกง
แน่ อี
เอาไปแกงเอาไปลาบแกงใส่หน่อไม้ส้มกระแสบลาบกระแสบโตเหลือกโตบิ๊กบิ๊กเหมือนอย่างตา
เหลือตัวหนึ่งพี่น้อง
เออนั่นอ่านั่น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 
อีเด้ ตัวสุดท้ายคือจังดีนดีแท้
<laughs> อ่าหมดแล้ว
เหลือตัวหนึ่งอีกเอา
เอายังเหลือตัวหนึ่งอีก
น่ะ
นะเออ
ป่าคนละรุ่น
ป้าคนละรุ่น
ซองไม้ก่อน
ซองไม้ก่อนเราว่าหมดแล้วพี่น้องวะ ปีดไปคือเก่าพี่น้อง เออ ปีดไปจังสีเนาะพี่น้องเนาะ ปลามันบ่อนอยู่ในงานหน้าตาทอง ตาทองเทอีกละ เอามาเทอีกแล้วเด้อพี่น้อง
ลงลงลง
อ๋อพี่น้อง อืมตาทองสีหลัง
หลังข้างนี้ด้วยพี่น้อง
อืม เออ นี่ป๊าดได้หลายพี่น้อง อ่ะ ลุยต่อ พี่น้อง อ่ะลุยต่อพี่น้อง เอ๊ะใหม่เด้อใหม่อยู่ไสล่ะ อืออือย่างดีๆก่อนพี่น้อง ไป ตาทองหอดอีกแล้วพี่น้อง มีบ่เนาะ มานมาเนาะ
ไป บ่เห็นป่า
ไหน
พ่อตู่
มอมานนะ โอ้มอมานเลยรอบ
หลอบบ่ถือเลยพี่น้องเด้อ
รอบบ่ถือเลยตัวนี้ อ่ะ บรรยากาศ แดดกำลังออก พระอาทิตย์กำลังขึ้น เออ ลุย
งามเลย เขาบ่ป่าพี่น้อง
โอ้
แลนบ่
พี่น้อง
มีเอียนแลนบ่
อืม มันหลุนเลย ปึ๊บ
น่า
น่านี่หมานอยู่
หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
เปิดได้ได้อดุก
มีแต่ปลา
ได้ได้ได้ปลาดุก
มีแต่ปลาดุกกับเรือปลาคอไม่มี เอ้ยดิ่งเนาะ
ดึงยากตัวนี้
อุ้ยน้ำ
รุดบ่
เอ้ยเท่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เทแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บนี่ เอ้ย เอ๊ะ นี่ ท้องสิเทแล้วพี่เนาะ
ป่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เทปลาไว้แล้วกลัวมันเต้นออกคือเก่า อืม
หลังบ่งามบ่
ไป ไปลุ้นอีกต่อไปพี่น้องหอดแล้ว บนหลุนตะลีเลยสิมานวะนี่
โอ้ยบ่เห็นห้อยเขาขึ้นเลย
มองเห็นห้อยเขานะ ไปเปิดพมังกังจ้าท้อง
เห็นถิ่นบ่หลาย
โอ้ ยมานอยู่นี่พี่น้อง
เห็นถิ่นบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ
ถือว่าหลาย มันมีมือมานมอมานมือใดหลายบ่ใดหลายเนาะพี่น้องเนาะ
หมานคือเก่า
แต่ก็มานคือเก่า ป่าล่ะ
ก็หมานป่าคือเก่า
อืม
หมานหลุม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่นดี
ดิน ดินแรง
อืม
อืมนี่
แล้วถุงมือตัวนี้มันเป็นอย่างจะมันแข็ง อือ
นั่นเสียงปลาบ่อนล่ะ
บ่อนทาอันใดนอนนี่เนาะ
ถ้าฝนฝนคือสิว่ามีดอกมั้งลม ลมแห้งนะพี่น้อง ต้องมืดแล้ว ปิดไว้คือเก่าไม่เทก่อนเทก่อนก็ได้ แล้วท้องเทก่อนเราค่อยปิด
อุ้ยสั่นพี่น้อง
พอป้าหลาย
พอปลาละปลาหลาย เลยสั่น
อืมเทอีกแล้ว มัดดึงมัดไปก่อน อืม มัดไว้
มัดไว้ยันปลาสไลด์ออก
อ่าจะต้องกระสิปิด ไว้คือเก่า อืมปิดเผื่ออย่ามันเข้าหลุมแต่อย่ามันเต้นออกเนาะเพิ่นว่าแต่มันเต็ม <laughs> ไปไปพยายามมองไม่ มองจะท่องต่อไว้ ล้างมือ
มือมันงามงามก่อน
ไป
งาม
แล้วก็เดินต่อไป พี่น้องไป ลุยต่อ อืม โอ้ย ปู บรรยากาศ พี่น้องงามมีดีเนาะพี่น้องบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาไหม เหลืองเอ้ยเหลืองคุณนะเขียวขจี้เลย อืม เดี๋ยวก็หน่อยก็เหลืองอาราม เขียวกัน ไปพี่น้อง ห่อแล้วพี่น้อง มีป้าบ่ล่ะ
ห้อยขึ้นน้อยๆห้อยอัน
ห้อย ห้อยกระปูห้อยหยัง
จังหวานี่แหละพี่น้อง
เปิดเบิ้ง
เปิดมีดก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ป้าดหมานอยู่
เอ อ ห่วยมีน้ำตัวพี่น้องบ้านนี้
นี่ คือมีน้ำน้ำมันไหล
จับจังไดนี่
ตาทองจับ ตาทองจับแล้วพี่น้อง อืม
อืม
ตาทองจับปลาสองมือ นี่เอาใส่ พี่น้อง
เด้อ พี่น้องเด้อ
อืม หมดแล้ว เท่ละพี่น้อง
ที่ของแน่บ่เห็นดอกเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ เราไปเบิ่งอยู่เฮือนกันเลยดอก
ตาน้ำนี่
เอาถึงตาหนามแล้ววะยางนี่ดีเมื่อกี้ก็ยางก็เกือบ เท้าแพงแล้วเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยเจ็บขา เลยบัดนี้ ไปตาทองมายางนี่ดี อ๋อพี่น้อง พี่น้อง ตาทอง ไห โอ้ย
นี่ตะกะปูอีนี่
มีในกระปูเอเล่พี่น้อง ปาด ปาด ปูนป้ากระได โอ้ยกระปูพี่น้อง เท่เท่ ปาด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 กระปู พี่น้อง โอ้โห คือหลายแถตาทองกระปู นี่โอ้ยเหมือนมัน โอ้ยกัดโอ้มันกินมันกินป่านั่นเนาะโอ้ยมัน
โอ้ยเขามาก็กินหมดเลยเนาะ
อ๋อ เออ เออเออ เออ พี่น้อง เออปัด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 กระปู หลายแต่กระปู
อืม
พอแล้วพออีกอยู่เปิดบางทีว่า
หัว
เอเล่เลยพี่น้องกระปู โอ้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 ตำถึงเกาะ
ดอง ดอง
ของสันบ่ทันเหมือดอยู่พี่น้อง อืม อืม หลายดีพี่น้อง หมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะ
พี่น้อง เต็มคูเอเล่ อืมว่าท่านหมด <laughs> ว่าท่านหมด หมดแล้วปาดเต็มคูเอเลยปาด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  เก่าปะนี่
เออเก่า
กับเพื่อนตาเรา
เออ ก็ไปได้
มาขุดหลุม แต่หิวเอาตัวของกระปูเต็มคูเอเลย ไป อันเดี๋ยวหิวคนละข้างไหมล่ะ มึงอย่างอ่ะตะโถง เสียง เสียงมันดีนะ เสียงมันดีนคักดีแน่แท้
ดูเขาดูเขา
ดูเขาดูเขาดูเขาว่าตะทองอ่ะ
น้ำดูดปู
กระปูก่อนสิเขาได้อีกแล้วตะทอง
น่ะ โอ้ยปูเนาะพี่น้อง
ปูอีกแล้วนะ
โอ้ยปู
อ๋อ
ปูทุ่งป่าเลย
วันนั้นดื้อ อือป๊าด
โอ้
ป๊าดป๊าดป๊าดพี่น้อง
โอ้ ยมันเขาอยู่น้ำง่ายมันไปบ่ได้
โอ้ยมึงที่ล่ะ พี่น้อง เดี๋ยวกระปูเดี๋ยวป้าอีกแล้วพี่น้องอู้ปลาดุกตัวงามนะตาทอง
งามอยู่พี่น้อง
อือ ปาดปาดปาด
หัว
ว่าเทออกก่อนนะ ไปเทใส่กระสังเด้อ
นี่
ผสมปูก็คอยไปเทอยู่เฮือนอีก
หัว
ให้พี่น้องมึงงามๆ นั่นแหละว้า มันคือหลอมนั่นหลอมนั้นมีแต่ปูเนาะ อ้าดมึงพี่น้อง
โอ้ยมันลงไปขัดเลย
อืมลงไปขัดกระปู เดี๋ยวตาทองกะ โอ้ปลาเข็งยังเหลืออยู่ตาทองเด้อคอยเทใส่ตัวหนังกันได้ดอก
ที่ใส่ตัวนี้เลย
เออ อืม
นี่ป่า
อืม
ขึ้นมา
อืม ปึ๊บปึ๊บมัน
อือ
มันข่างกระปูมันข่าง งามมันข่างเนาะมันได้เทออกเนี่ย นะ อืม ใส่ไว้ ไม่ค่อยมายามไม่มืออื่น ปิดไว้โอ้ยเสียงปลาบ่อนเนี่ย
บอกตาดัง
นั่น ปลาบ่อน
ปะปะปะ
ได้กระปูเกือบเต็มคูป้าก็ได้หลายปัด พี่น้อง หลายแห้งให้ตาต้องใส่เพิ่นเบิ่งนะให้จับป้าใส่
จับปลาเข็งใส่ก่อนพี่น้องก่อนมันเสร็จ
อ่า ไป ลูกสาวก็ขอจบคลิปด้วยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า ไป ตาทอง
สวัสดีครับ ไปพี่น้องไป
ตาทองกำลังเก็บปะกำลังไปเหี่ยนเนาะไปเหี่ยนไปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงด้วยจ้าเด้อ ถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ย้ำ อย่าทิ้งยายเด้อจ้ากับตา เบิ่งยายแน่ ลูกสาวพา ไปถ่ายหม่องใดกะเบิ่งยายกับตานี่เด้อจ้าเด้อไป
พี่น้องมา
กลับเฮือนเฮา เฮือนแล้วเปิดบ่หอนเฮือนแล้วพี่น้องเอาให้เบิ่ง ปัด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 เอ้ย
แล้วกระปูได้มา
อืม อ่ะให้เบิ่งแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ โ
พ่อเอ้ย
อ้ยนี่ สองเลยบัดนี้